ขอต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำ 8 อันดับตัวละครระดับ SR ที่สามารถปั้นได้ยาวๆ และอุปกรณ์ที่เหมาะกับเขาว่าเราควรที่ใส่เซตไหนดี แต่เอาจริงๆนะเราจะปั้นตัวไหนไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถคืนค่าได้ แต่การที่เราคืนค่านั้นเราต้องมีใบก่อน ซึ่งมันก็อาจจะเปลืองๆ ฉะนั้นเราก็เล่นตัวละครที่มันสามารถใช้ได้ยาวๆ ยัน patch อนาคต patch เซิร์ฟเวอร์จีนกันเลยดีกว่าเนาะในการจัดอันดับครั้งนี้ผมก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลมา อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลล่าสุดละกันเนาะ อาจจะมีบางตัวที่นอกเหนือจากอันดับก็ยังสามารถเอามาใช้งานได้อยู่ แต่แค่ไม่ได้พูดถึงใน part นี้เท่านั้นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ 8 ฟูบุกิตัวละครระดับ SR ธาตุพลังจิตอยู่ในทีมฮีโร่ใน 1,000 อันดับตัวละครที่มีพลังเยอะที่สุดสำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกก็ยังมีคนเล่นฟูบุกิอยู่ เพราะถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่สามารถเอามาร่วมเล่นได้หลากหลายกิจกรรม หลักๆเลยก็คือเราต้องหวังพึ่ง passive ของตัวละครของเขา แต่ในการที่เราจะเล่นฟูบุกิได้นั้น เราต้องหาชุดเซตอุปกรณ์ที่มีความไวในระดับหนึ่งจะเรียกง่ายๆว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เขาสวมใส่ต้องมี speed ทุกชิ้นนะครับ ขอแค่มี speed และทำความไวให้ได้มากกว่า 350 ขึ้นไป หรือมีความไวอันดับต้นๆในทีมจะดีมากๆ เพราะว่า passive ของเขาจะมีผลก็หลังจากที่ตัวละครเคลื่อนไหว ฉะนั้นถ้าเราทำ speed น้อยเนี่ย ผลของ passive ตัวละครเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเกิดผลสักเท่าไหร่ ก็เลยต้องหาอุปกรณ์ที่มี off speed ไปก่อน แต่ถ้าในกรณีที่เรามีอุปกรณ์เป็นเซตเยอะ ก็จะแนะนำ2เซตหลักๆ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นฟูบุกิสาย damage หรือสายตั้งรับ ในกรณีที่เราเล่นสาย damage นะครับให้ใส่เป็นเซตอัศวิน เพราะว่าทุกตัวละครที่เป็นสายโจมตีหมู่ เขาจะใช้ชุดเซตอัศวินกันซะส่วนมาก 3 ตัวขึ้นไปอ่ะใส่เซตอัศวิน แต่ถ้าเราอยากเล่นเป็นสายตั้งรับนะครับแนะนำให้ใส่ชุดสูทแน่นอนต้องมี off ความเร็วเหมือนกัน ฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าเรามีอุปกรณ์เพียงพอต่อการใช้ไหม ก็เลือกใช้งานเอาละกันเนาะ อันนี้ก็คือตัวละครอันดับที่ 8 นะฮะ อันดับที่ 7 ตัวละครระดับ SR คอมบูอินฟินิตี้ธาตุพลังจิต ทีมปีศาจจุดเด่นกัดกร่อนเป้าหมายฟื้นฟูกัดกร่อน ต้องเรียกว่าตัวละครนี้เป็นหนึ่งตัวละครทำ damage หมู่ที่ดีมากๆหนึ่งตัว แต่การที่เราจะเล่นตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพได้นั้น อาจจะทำยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องทำ speed ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คือตัวละครนี้เขาไม่ได้ถึกอะไรมากมาย เขาจะหวังพึ่ง skill ของเขาแล้วก็ passive skill ของเขา ในกรณีที่ศัตรูติดกัดกร่อนปุ๊บหลังจากที่ศัตรูเคลื่อนไหวจะทำการฟื้นฟู HP ของเรา อย่างที่เคยให้ดูไปตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ในการต่อสู้ ถ้าเราทำตัวละครนี้ speed ได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาก็มีโอกาสที่เราจะชนะ แม้ว่าทีมของเราเนี่ยจะพลังน้อยกว่าก็ตามแต่ ฉะนั้นอุปกรณ์นะฮะก็ต้องมี off speed เป็นหลัก ถ้าในกรณีที่เรายังมีชุดเซตน้อยอยู่ แต่ถ้าเรามีชุดเซตเยอะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เน้นไปใส่ชุดเซตอัศวิน โดยรวมแล้วถ้าใครเป็นสาย PVP และไม่มีตัวละคร SR อย่าง Golden Ball นะครับแนะนำให้ปั้นตัวนี้ไปได้เลย อาจจะเอาไปเข้าคู่กับทีมปีศาจหรือทีมฮีโร่ผสมปะปนกันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทีมปีศาจล้วน เพราะว่าจากข้อมูลที่ไปดูนะฮะในเซิร์ฟเวอร์นอกเขาก็เล่นทีมผสมกันทั้งนั้น เดี๋ยวรอตัวละครในอนาคตที่จะเข้ามาอีก เดี๋ยวมาเพิ่มเติมข้อมูลให้แล้วกันนะครับ กับทีมน่าเล่น combo ของตัวละคร SR คอมบูอินฟินิตี้ ต่อมาอันดับที่ 6 ราชาน่านฟ้าตัวละครระดับ SR ธาตุพลังจิตทีมปีศาจสำหรับตัวละครนี้นะครับไม่จำเป็นต้องอัพดาวเยอะไม่จำเป็นต้องอัพเลเวลเยอะแค่ตัวละครปลดล็อกถึง 2 ดาวเราก็สามารถเอาตัวละครนี้มาใช้ได้แล้ว เพราะว่าหลักๆที่เราจะหวังผลแล้วก็คือ เราจะหวังผลจาก passive เมื่อเริ่มการต่อสู้จะทำให้ทั้งทีมสร้าง damage โบนัสเพิ่มขึ้น 20%ต่อเนื่อง 2 รอบ แต่ในเรื่อง skill ของเขาเนี่ยออกแนวไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ อุปกรณ์เนี่ยจะแนะนำอยู่ 2 เซตด้วยกันนะฮะเซตแรกก็จะเป็นชุดเดทเมื่อเราโจมตีเป้าหมายหลักที่มีเอฟเฟกต์ debuff จะมีโอกาส 50%ที่จะ copy เอฟเฟกต์นี้ให้กับศัตรูในแนวตั้งเดียวกัน แต่ชุดเดทนี่ก็ยังหวังพึ่งดวงอยู่นะ หรือเราจะใช้เป็นชุดสูทก็ได้นะครับ เอามาแค่ยืนรับ damage และสะท้อน damage อย่างเดียวเท่านั้นอย่างที่เกิดนะตัวละครนี้ไม่ต้องทำเยอะหวังแค่ passive อย่างเดียวก็พอ แม้ว่าตัวละครนี้จะตายก็ไม่เป็นไร ต่อให้เขาจะเล่นเป็นทีมฮีโร่หรือว่าเล่นเป็นทีมปีศาจก็ยังนิยมเอาตัวละครนี้ไปเข้าทีมกันอยู่ดีนะครับ ตัวนี้ก็เลยได้เป็นอันดับ 6 ต่อมาอันดับที่ 5 สุดยอดตัวละคร SR Mosquito Girl ธาตุพลังจิตทีมปีศาจเรียกได้ว่าตัวละครนี้ถือว่าเป็นหนึ่งสุดยอดตัวละครที่น่าเล่นมากๆนะครับเพราะว่า skill ของเขาสามารถดูดเลือดได้ อันนี้จะเป็นการรักษาให้ตัวเอง แต่ถ้าเป็น passive ของเขาเนี่ยทุกครั้งที่เคลื่อนไหวจะรักษาเพื่อนในทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ SP น้อยที่สุด1ราย และไม่ใช่เพียงแค่นี้นะฮะยังมีในส่วนของ skill call ด้วย เมื่อเริ่มรอบที่ 3 จะนำตัวละครฝ่ายตนที่พ่ายแพ้ในการต่อสู้1รายกลับเข้าสู้ด้วย SP 60% เหมือนเป็นการชุบชีวิตตัวละครนั่นแหละ ตีง่ายๆ เป็นสาย sup ดีๆ นี่เอง แต่ไม่ใช่สาย sup ธรรมดานะ ยังทำ damage ได้มหาศาลด้วยนะครับ ฉะนั้นสำหรับอุปกรณ์ที่แนะนำก็จะเป็นเซตอัศวิน และเราต้องหาออฟ speed ผสมพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเซิร์ฟนอกส่วนใหญ่เขานิยมใช้แบบนั้น และคนใช้เยอะด้วยนะฮะสำหรับ Mosquito Girl อันดับที่ 4 ตัวละครระดับ SR Beast King ท่าต่อสู้ทีมปีศาจสำหรับตัวละครนี้นะครับเป็น1 damage รอง เวลาเพื่อนโจมตีเราก็จะไล่โจมตีเพราะว่าเขามี passive ไล่โจมตี แต่เราต้องเอาไปเข้าคู่กับทีมที่มีสถานะรับ damage ตัวนี้ถึงจะเกิดผล passive ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปเข้าคู่กับทีมไหนก็ได้ แต่ทีมส่วนใหญ่น่าจะมีสถานะนี้กันอยู่แล้วเนาะคนก็เลยนิยมเล่นตัวละคร SR ตัวนี้กัน ในเรื่อง skill เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้งานเลยนะครับเอามาแค่เกิดผล passive ฉะนั้นอุปกรณ์ที่แนะนำก็จะเป็นเซตมาเฟียโจมตีธรรมดาจะสร้าง damage โบนัสจำนวน damage จะคิดเป็น 35%ของพลังโจมตีของฝ่ายที่เคลื่อนไหว แล้วก็อุปกรณ์ที่สวมใส่เราไม่จำเป็นต้องหาออฟความไวเราหาออฟแค่โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ข้างล่างก็พอ และถ้าได้โจมตีเป็นหน่วยข้างบนด้วยจะดีมากๆ อย่างน้อยๆหลังๆเนี่ยทำพลังโจมตีให้ได้แสนบวกนะครับจะโหดมากๆเลย แต่อาจจะทำยากหน่อยนะเพราะเซตมาเฟียก็ถือว่าเป็นหนึ่งเซตที่ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนสำหรับตัวละครนี้เหมาะกับกิจกรรมไหนที่สุด เหมาะได้เกือบทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น PVP PVP นี่ให้เป็นระดับ S ส่วนถ้าเป็นการต่อสู้ท้าทายบอสแบบเดียวนะครับให้เป็นระดับ SSS เลย ในส่วนของ lab นะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ก็ให้ไป 2S ละกัน เพราะว่าการลงแลบเราเน้นจบไวอยู่แล้ว เราก็มีตัวละครที่สร้างสถานะ ตัวนี้ก็จะไล่โจมตีตามมา อันนี้ก็คือตัวละครอันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 3 ดรจีนัสตัวละครระดับ SR เทคนิคทีมนักโทษสำหรับตัวละครนี้คนส่วนใหญ่นิยมเอาไปตีบอสกิลหรือใช้ในการร่วมเล่นกิจกรรมต่างๆ แต่ในเรื่องการ PP นี่อาจจะด้อยหน่อยนะฮะเพราะว่ามีตัวละครอื่นๆที่มี skill core ที่ดีมากกว่า ส่วน skill หลักๆของเขาเนี่ยเขาสามารถฟื้นฟู SP ได้ แต่มันเหมาะกับการกดเองมากกว่า ไม่เหมาะกับการ auto สักเท่าไหร่นะฮะและก็การฟื้นฟู SP ของเขาในส่วนของ passive ยังเพิ่มพลังโจมตีให้อีกด้วย ส่วนอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับก็จะแนะนำเป็นชุดสูทออฟอุปกรณ์ก็จะแนะนำเป็น SP เป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าหา SP ได้ทั้งล่างทั้งบนแล้วก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับเพราะว่าจะทำ SP ได้เยอะแบบสุดๆตัวละครจะยืนได้นานโคตรแล้วก็การ์ดพิเศษเนี่ยแนะนำให้อัพแค่ SP อย่างเดียวก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องอัพโจมตีเลยเพราะว่าเซิร์ฟนอกเขาก็ทำกันอย่างนั้นนะโดยรวมแล้วนะครับตัวละคร SR ตัวนี้ถือว่าปั้นแล้วคุ้มมากเพราะว่าร่วมเล่นได้หลายกิจกรรมถึงแม้ว่าจะไม่เหมาะกับการ PP สักเท่าไหร่ก็ตามแต่นี่แหละก็เป็นตัวละครอันดับที่ 3 ปั้นแล้วคุ้มต่อมาตัวละครอันดับที่ 2หน้ากากหวานท้าต่อสู้ทีมฮีโร่สำหรับคะแนนตัวละคร SR ตัวนี้ 9.5 เต็ม 10 เพราะว่าเขาสามารถร่วมเล่นกิจกรรมได้หลากหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นบอสเดียว การจัดตัวละครเข้าทีมต่อสู้ PVP หรือจะเอาไปร่วมในการผ่านด่านก็ดี เพราะ skill หลักๆของเขาจะเน้นการโจมตีแบบเดียว สุ่มการโจมตี 2-5 ครั้ง ส่วน passive skill จะเกิดผลก็ต่อเมื่อเราโจมตีปีศาจหรือนักโทษค่าหัวยิ่งเป็นตัวละครหลังๆนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีทีมปีศาจอยู่แล้ว ถึงไม่หลังนะทีมปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะมีเล่นปีศาจกันบ้างนะครับ หรือถึงแม้ว่าเราไม่เอาไป PVP บอสส่วนใหญ่หลายๆกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นพวกปีศาจหรือนักโทษ ตัวนี้ก็เลยจะเกิดผลหรือประสิทธิภาพมากที่สุด ในส่วนของอุปกรณ์ที่แนะนำให้สวมใส่เนี่ยจะแนะนำเป็นเซตนี้เลยครับป่าเถื่อน เพราะว่าผลของเซตป่าเถื่อนเนี่ยจะสร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก 30% และจะยิงศัตรูในแนวตั้งเดียวกัน อีกทั้งเป้าหมายหลักจะได้รับ damage โบนัสในจำนวนที่เท่ากันอีกด้วย เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะครับตอนใส่ชุดเซตกับไม่ใส่ชุดเซตเริ่มกันที่เราไม่ใส่ชุดเซตก่อนละกัน ดู damage ที่ศัตรูได้รับนะครับ ปุ้ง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 160,000อ่ะคราวนี้เรามาลองใช้ชุดเซตป่าเถื่อนกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง จัดไป skill ต่อยแบบต่อเนื่องบึมบึมบึม เห็นไหมฮะ240,000เลย แล้วก็มีโบนัส damage เพิ่มเติมอีกด้วย นั่นแหละก็คือผลของชุดเซตนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีชุดเซตป่าเถื่อนแนะนำนะฮะให้หาอุปกรณ์ที่มีออฟล่างออฟบนเป็นพลังโจมตีให้หมด ยิ่งออฟล่างพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้ว จะโหดแบบโคตรๆเลย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าตัวละครหน้ากากหวานเนี่ยยังสามารถใช้ได้ยัน patch ปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์จีนนะฮะ คือเซิร์ฟเวอร์จีนเข้าไปพลัง 15 ล้านกันแล้วไง แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังหยิบจับตัวละครนี้มาใช้กันอยู่ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครปั้นได้ไม่เสียหายอะไร จัดไปครับผม ฉะนั้นก็ไปต่อกันที่ตัวละครสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับกับตัวละครอันดับที่ 1สำหรับตัวละครอันดับ 1 เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากตัวละครนี้ Golden Ball สุดยอดตัวละคร SR สายอุปกรณ์ทีมฮีโร่เรียกได้ว่าใน100อันดับเนี่ยต้องมีตัวละครนี้มากกว่า 80% เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครระดับ SR ตัวละครของเขาเนี่ยสามารถปั้นได้ง่ายทำดาวได้ง่าย คนส่วนใหญ่ก็เลยนิยมปั้นตัวนี้เป็น damage หลักในทีมกันซะส่วนมาก และ skill ของเขาเนี่ยยังทำให้เกิดผลช่วย support เพื่อนๆโจมตีได้อีกด้วยนะครับ มีโอกาส 100% ทำให้เป้าหมายสุ่ม 2 เป้าหมายขึ้นไป ติดสถานะบทขยี้ 2 รอบ ก็ให้ตัวละคร damage ตัวที่ 2 คอยเก็บตก หรือตัวละคร damage ตัวที่ 3 คอยเก็บตกก็ได้ แล้วการที่เราจะเล่นตัวนี้ให้โหดไปกว่านั้นอีกนะครับเราก็ควรที่ต้องหาอุปกรณ์เป็นเซตอัศวิน เพราะว่าผลของเซตอัศวินทุกๆการโจมตีศัตรู1รายจะสร้างโบนัส damage กับเป้าหมายเพิ่ม 10%ในส่วนของ op ที่แนะนำให้เลือกใช้งานก็จะเป็นพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์กับ speed ผสมปะปนกันไป เพราะว่าตัวนี้เราต้องหวังพึ่งทั้ง damage และก็ speed อย่างน้อยๆเนี่ยห้ามต่ำกว่า 300 นะครับ โดยรวมแล้วก็คือเราใส่อุปกรณ์ speed สัก 2 ชิ้น ใส่พลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์สัก 2 ชิ้นอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ และตัวละครนี้นะครับก็เหมาะกับการที่เราเอาไปเล่น PVP ผ่านแลบผ่านด่าน แต่ไม่เหมาะกับการที่เราเอาไปตีบอสนะการตีบอสยังถือว่าลำบากหน่อย แต่ถ้าในเรื่อง PVP นี่เรียกได้ว่าเทพเจ้าฮะ god game ณปัจจุบันยัน patch อนาคตปั้นละคุ้มแน่นอน เพราะว่าอัพดาวง่าย หาเศษชิ้นส่วนไม่ยาก มีหลากหลายกิจกรรมนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถอัพดาวตัวละครได้ ถ้าได้ตัวละครนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเกมมันจะเป็นอะไรที่ดีสุดๆไปเลย แต่ผมได้ตัวละครนี้มาเกือบๆหลังจากที่ผมเล่นได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้ง มันเปิดไม่ออกฮะตัวละครนี้ แต่เวลานั้นเดี๋ยวผมมาปั้นผ่านด่านให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวละครนี้จะโหดขนาดไหน ถ้าเราเอาไปใช้ในการ PVP และใส่ชุดเซตแบบจัดเต็ม คลิปนี้เป็นการจัดอันดับตัวละครนะครับ8ตัวละครระดับ SR ที่สามารถใช้ได้ยัน patch อนาคต หรือ patch ปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์จีน หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีตัวละครไหนถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และอย่างที่เกริ่นนะครับว่าตัวละครพวกนี้นะครับเป็นตัวละครยอดนิยม ถึงแม้ไม่ใช่ตัวละครที่อยู่ในอันดับพวกนี้ก็ยังสามารถเอามาเล่นได้อยู่ เพราะว่าบางตัวละครยังเก่งเลย อย่างเช่นตัวละครนี้ฮะก็เป็นตัวละครระดับ SR ที่เก่งมากๆในการ PVP เหมือนกัน แต่จะโหดยังไงเดี๋ยวผมมาปั้นให้ดูอีกที หรืออย่างตัวละครนี้ใส่เทคนิคโหดเหมือนกันนะครับ เหมาะกับการที่เราเอาไปลงแลบแต่ไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่เพราะว่าปั้นแล้วเปลืองของ อันนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้ล่างคลิป ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะฮะที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ ไปแล้วครับ